และนี่ก็จะพาไปติดตามค่ะ วันนี้มีรายงานพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรต้นแบบค่ะ น่าจะมีวิธีการในการปรับเปลี่ยนที่ทำให้มีการปรับตัวเนี่ยให้โลกออนไลน์เข้ามาส่งเสริมการขายของเขาได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมได้มากขนาดไหนไปติดตามจากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่ภาคการเกษตร ดังนั้นภาคการเกษตรจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อให้การดำเนินการสามารถที่จะก้าวไปได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับสวนมัลเบอรี่ลุงแจ๊คที่เป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกแหล่งเรียนรู้การทำสวนเกษตรผสมผสานบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ เดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่สอนให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงและเพียงพอพร้อมแบ่งปันให้คนในชุมชนและรอบข้าง นายอนุสรณ์จันทวงศ์อายุ สามสิบสี่ ปีที่ค้นพบตัวเองว่าแท้จริงแล้ว การทำสวนเกษตรพอเพียงคือสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองได้มากที่สุดมีความสุขกับการจับจอบจับเสียมทำการเกษตรผสมผสานอย่างเต็มตัว เริ่มต้นจากศูนย์ จากไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีความรู้ด้านการเกษตรเลย อาศัยเพียงใจรัก จึงลงมือศึกษาอย่างจริงจังตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงวันนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ สร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือน และได้ต่อยอดสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวจนเป็นที่รู้จัก และมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวมากมาย โดยตั้งชื่อสวนว่าสวนลุงแจ็ค เพราะแจ็คนั้นเป็นชื่อเล่นของตนเองอยู่แล้ว และที่ใส่คำว่าลุงเข้าไป ก็เพราะอยากให้ดูเป็นวัยกลางๆ
ก็ในส่วนของศูนย์เรียนรู้
เรียบง่ายเข้ากับทุกคนได้ทุกระดับทุกวัยและดูเป็นกันเอง
ประจำอำเภอบางระกำนะครับ ก็ได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรแบบผสมผสานนะครับโดยเฉพาะการปลูกมัลเบอรี่นะครับพันธุ์ต่างประเทศที่มีความหลากหลายมากนะครับก็สามารถ เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกวิธีการดูแลนะครับแล้วก็เข้ามาชิมเข้ามาชมได้เพื่อจะนำไปปลูกที่บ้านนะครับว่าเราชอบรสชาติแบบไหนแบบนี้นะครับแล้วก็มีฐานการเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไก่หลุมนะครับที่เราสามารถเลี้ยงแล้วสามารถทานไข่ได้สามารถใช้ ปุ๋ยคอกจากไก่ด้วยนะครับก็ได้กำไรหลายๆอย่างจาก แทนที่เราจะได้ไข่อย่างเดียวนะครับเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในชุมชนเมืองนะครับได้ใช้พื้นที่ไม่มากแต่ว่าเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ลุงแจ็คหรือนายอนุสรณ์จันทวงศ์เล่าเสริมว่าการปรับตัวในยุคโควิด สิบเก้า ได้นำผลิตภัณฑ์ที่มี ไม่ว่าจะเป็นกายศาสตร์มัลเบอรี่ แยมมัลเบอรี่ที่เป็นที่สนใจและเป็นผลิตภัณฑ์อีกอย่าง ที่พร้อมแปรรูปพัฒนาสู่ตลาดออนไลน์มากขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของทางสวน ได้เลือกซื้อหาทางออนไลน์ ไม่ต้องเสี่ยงที่จะเข้ามาในสวน ลดการแออัดที่อาจเสี่ยงต่อการติดของโรคอีกทั้งเป็นการเปิดตลาดผลิตภัณฑ์ของสวนลุงแจ็คให้กว้างขวางมากขึ้นไปอีกด้วย ไม่ว่ากายศาสตร์มัลเบอรี่ แยมมัลเบอรี่ที่เป็นที่สนใจและผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่าง ที่พร้อมแปรรูปพัฒนาสู่ตลาดออนไลน์
ในส่วนของการปรับตัวในช่วงโควิดนะครับก็เราก็ ทำผลิตภัณฑ์ที่เรามี เราก็จัดส่งทางด้านตลาดออนไลน์มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราจะให้คนที่เข้ามา สวนเยอะๆเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างจะจากพื้นที่เสี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเส้นทางได้ทางเพจการ์เด้นสวนมัลเบอรี่ลุงแจ็คพิษณุโลก หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม จะมาเรียนรู้เรื่องการเกษตร หรือจะมาท่องเที่ยวทางสวนลุงแจ็คก็พร้อมต้อนรับ แต่ต้องการ์ดอย่าตกสวมแมสหมั่นล้างมือเสมอ
นี่